ได้มีการออกมาประกาศว่าในปัจจุบันนี้ปีท่องเที่ยวลาวปี 2024 คาดหมายว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวบรรลุได้ตามเป้าหมาย โดยสื่อดังลาวพัฒนาได้ออกมาเปิดเผยว่าคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเที่ยวสปป.ลาวน่าจะเป็นไปตามคาดหมายอย่างแน่นอน แต่ว่าไม่รู้ทำไมมีคนลาวหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็น บอกว่าสงสัยนักข่าวคนนี้ไม่เคยไปขี่รถ ไปดูภูเขา ไปดูชาวบ้านสปป.ลาว ว่าตอนนี้แต่ละคนมีความเป็นอยู่ยังไง แล้วก็บางคนค่ะ บอกว่าตราบใดที่นักท่องเที่ยวถูกร้านค้าผู้ประกอบการ โดยเฉพาะการเดินรถเอาเปรียบนักท่องเที่ยวก็จะไม่มาเที่ยวลาวอย่างแน่นอน โดยเฉพาะตอนนี้ที่มีข่าวมากมายว่านักท่องเที่ยวไทยเดินทางมาเที่ยวลาวแล้วก็โดนเอาเปรียบ โดยเฉพาะเรื่องการเก็บค่าโดยสาร ถ้าไม่มีการพัฒนาและปรับปรุง นักท่องเที่ยวลาวไม่มีทางบรรลุได้ตามเป้าหมายอย่างแน่นอน คนลาวบางคนค่ะ ก็มาคอมเมนต์บอกว่าขอโทษนะ ฉันคิดว่าเรื่องราวแบบนี้ที่ออกมาเผยแพร่ตัวเลข หยุดแต่งกลอนได้แล้ว ไม่ต้องออกมาโฆษณาให้ผู้คนเชื่อหรอก บางคอมเมนต์ คนลาวก็บอกว่าน่าจะบรรลุเป้าหมาย อาจจะทำได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าคนมีประสบการณ์มาก่อน หลายๆคนเขารู้กัน แค่ปัจจุบันนี้ก็รู้แล้วว่านักท่องเที่ยวไทยไม่มีใครกลับมาท่องเที่ยวลาวอีกเลย หลังจากมีข่าวมากมาย ทั้งคนลาวที่ชอบไปรีดไถเก็บเงินคนไทย เขาก็ไม่อยากมาเที่ยว เห็นในโพสต์โซเชียล คนลาวก็มีแต่ด่าว่าคนไทย แล้วใครอยากจะมาเที่ยวบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าถ้าอยากให้การท่องเที่ยวลาวบรรลุเป้าหมายแล้วก็จะต้องเลิกเอาเปรียบนักท่องเที่ยวได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกรถโดยสาร ร้านอาหาร โรงแรมรีสอร์ท และจะต้องมีการให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวให้ถูกต้อง จริงๆแล้วคงจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าในสปป.ลาว ทุกคนนั้นค่อนข้างจะเอาเปรียบนักท่องเที่ยว เท่าที่เห็นตอนนี้ เริ่มจากเจ้าหน้าที่ไปจนถึงผู้ประกอบการ ก็มีแต่จะเอาเปรียบนักท่องเที่ยว ดูแล้วจริงๆก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกที่ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ใช่แค่ผู้รับเหมา หรือว่าผู้ประกอบการเท่านั้น ควรจะมีการแก้ไขทุกจุดแต่ละร้านค้ามีอะไรที่ไม่เปิดเผยกับนักท่องเที่ยว ยกตัวอย่าง เช่นแปะราคาสินค้าไม่ถูกต้อง หรือว่าไม่เขียนราคา ใครจะไปรู้ว่ากลุ่มนักท่องเที่ยว เขาจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่เป็นนักท่องเที่ยวหลัก ส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวที่สปป.ลาว นักท่องเที่ยวไทยก็จะมีการแชร์ประสบการณ์ในการเดินทางมาลาว บางคนก็แนะนำว่ามีความรู้สึกดี มีความสุขที่ได้เที่ยวลาว พอคนไทยคนอื่นรู้ก็อยากมาเที่ยวลาวบ้าง แต่ถ้าหากใครมาเที่ยวแล้วโดนเอาเปรียบ เขาก็จะไปบอกคนอื่น แล้วก็จะไม่มีใครมาเที่ยวลาว ซึ่งตอนนี้เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปในประเทศลาว ล่าสุดก็ส่งผลให้ค่าเงินกีบลาวนั้น ยิ่งอ่อนค่าลงอย่างหนักโดยล่าสุดผู้ว่าการธนาคารสปป.ลาว ก็ได้ออกมาชี้แจงคำถามของการประชุมสมาชิกสสเกี่ยวกับประเด็นอัตราเงินเฟ้อ การจัดการเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ รวมถึงการจัดหาสินเชื่อให้กับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง รวมถึงปัญหาอื่นๆ ที่ส่งผลต่อค่าเงินกีบของสปป.ลาว โดยมีคอมเมนต์จากคนลาวหลายๆคนค่ะ บอกว่าอาจจะเป็นเพราะการสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า การพัฒนาประเทศก็เลยเป็นไปได้แค่นี้ บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็มาบอกว่าหากยังเป็นเหมือนกับทุกวันนี้ ลาวคงจะไม่มีทางเจริญ เพราะเวลามีปัญหาอะไรก็มักจะมีแต่ข้ออ้าง แล้วก็มีแต่การอ้างว่ากำลังประชุมกันอยู่ แต่ว่าไม่มีอะไรที่พัฒนาไปได้ที่เห็นได้ชัด บางคนก็มาแสดงความคิดเห็น ว่าอยากให้ช่วยสร้างค่านิยมให้คนในชาติก่อนจะดีไหม ก่อนอื่น ผู้นำลาวจะต้องเป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วแค่เห็นทุกวันนี้ คนในชาติก็แทบจะร้องไห้แล้ว พวกผู้นำกินดื่มกันเพลิน มีสินค้าใช้กันมากมาย แต่ว่าคนในชาติไม่สามารถทำเหมือนกับผู้นำได้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าควรจะมีการผลิตสินค้า แล้วก็มีบริการที่หลากหลาย จะได้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนคนลาวได้ และจะได้มีการแข่งขันได้ ทำให้ค่าเงินกีบนั้นแข็งค่าขึ้น คนลาวทุกคนต้องการสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่ามีต้นเหตุ นั่นก็คือการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนของเงินกีบนั้น ธนาคารไม่ได้มีมาตรการที่ดีเพียงพอ อัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบลาวก็เลยตกต่ำลงเรื่อยๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพวกผู้บริหารระดับสูงในสปป.ลาวคงจะไม่มีอะไรหรอก วันๆก็พากันกินแล้วก็พากันประชุม จากนั้นก็หาเงินเดือนให้กับตัวเอง ลูกหลานรุ่นต่อไปก็ไม่รู้จะทำยังไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้ช่วยออกมาอธิบายอะไรหน่อย ตอนนี้ประชาชนคนลาวและก็คนชาวบ้านท้องถิ่นไม่มีอาชีพจะทำอยู่แล้ว ขนาดไปกู้ยืมเงินธนาคารยังไม่อนุมัติให้เลย จะจัดระเบียบคนจนจะช่วยแก้ไขยังไง อยากยืมเงินก็ยังกู้ไม่ได้ ช่วยบอกวิธีแก้ปัญหานี้ที บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดไปฝากเงินรัฐบาล ตอนนี้จะต้องทำยังไงบ้าง ดอกเบี้ยมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าอยากให้รัฐลาวออกมาตรการที่สามารถทำได้จริง ไม่ใช่มีนโยบายเอาออกมาอ้างอย่างเดียว การตีราคาตามเอกสาร หรือว่าพูดตามทฤษฎี แต่ว่าไม่สามารถทำได้จริง ทำให้ผลที่ปรากฏมาในปัจจุบันนี้ ค่าเงินกีบก็อ่อนค่า เพราะว่าขณะนี้ธนาคารท้องถิ่นลาวยังไม่รับแลกเงินกีบเลย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดต้องการเงินบาทจะต้องเอาเงินกีบไปแลกตามร้านค้า ทั้งที่เปิดแบบถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งเงินตราต่างประเทศเห็นว่ามีเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ทำไมต้องไปแลกร้านข้างนอก ประชาชนคนลาวทั่วไปไม่มีสิทธิ์ได้แลกเงินตราต่างประเทศเลย เป็นเพราะว่าผู้ขายของร้านค้าเนี่ยน่าจะมีอะไรกับธนาคารสักอย่าง ลองดูเถอะ ปัจจุบันนี้ธนาคารไม่เห็นจะรับแลกเงินกีบเลย ให้รับแลกเฉพาะคนที่เปิดร้านค้าแลกเงินเท่านั้น ต้องรอเท่าไหร่กว่าเงินกีบจะแข็งแกร่งบ้าง ไม่รู้ว่าธนาคารลาวเนี่ยขายเงินตราต่างประเทศให้กับร้านแลกเงินอย่างเดียวไหม บอกว่าไม่มีเงินในธนาคาร ใครจะมาแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็ไม่สามารถให้แลกได้ แล้วอย่างนี้จะมีธนาคารไปเพื่ออะไร พอคนลาวไปแลกเงินตามร้านค้าก็หาว่าทำผิดกฎหมาย แล้วจะทำยังไงได้ บางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้สแกนเงินบาทได้จังเลย ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นได้แล้วก็คนลาวคงจะไม่มีใครใช้เงินกีบเป็นอย่างแน่นอน อยากจะข้ามชายแดนไปฝั่งประเทศไทย แล้วก็ไปซื้อสินค้าไทยมาก แต่ว่าตอนนี้ติดปัญหาที่ไม่สามารถแลกเงินกีบได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการท่องเที่ยวในประเทศแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย รู้ทั้งรู้ว่าประเทศลาว นักท่องเที่ยวที่มามากเป็นอันดับหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย แต่ในเมื่อคนลาวคิดไม่ดีกับคนไทย ใครเขาจะอยากมาเที่ยว พอไม่มีคนมาเที่ยว ค่าเงินกีบก็ยิ่งอ่อนค่าลงเรื่อยๆ และคนลาวบางคนก็มีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องกับคนไทย จริงๆควรจะรู้ว่าประเทศลาวต้องพึ่งพาทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย แล้วก็พึ่งพาสินค้าไทย หลายๆ อย่างก็มาจากการช่วยเหลือของประเทศไทย แต่ในเมื่อหลายคนไม่รู้แล้วก็ไม่ยอมรับความจริง กลับไปใส่ความว่าคนไทยเนี่ยไม่เปิดเผยข้อมูลที่เป็นความจริงออกมา ทำให้ตอนนี้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวข้ามมาเที่ยวลาวแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอร้องให้ธนาคารของประเทศไทยเนี่ยมาช่วยลาวที ฉันอยากจะรู้มีธนาคารไหนที่ช่วยเหลือคนลาวได้บ้าง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหากจะรอพึ่งรัฐลาวคงจะยาก เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่การประชุมเท่านั้น ใครเดือดร้อนก็คงจะไม่สำคัญ เอาที่ทำและสบายใจไว้ก่อน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้ภาครัฐรู้สาเหตุ แล้วก็หาวิธีแก้ไขให้เศรษฐกิจลาวนั้นกลับมาดีเหมือนเดิม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเพราะคนรับแลกเงินเนี่ยไม่ว่าคนจะมีเงินเยอะเงินน้อย เขาก็ไม่ยอมให้แลก เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินกีบลาวเนี่ยอ่อนค่าลงเรื่อยๆจนแทบจะไม่มีค่าแล้ว ไม่รู้ต่อไปจะต้องทำยังไงบ้าง